สวัสดีค่ะ JK โนพาทุกท่านมารับชมกับบ้านพร้อมสวนทุเรียนนะคะ เป็นสวนผสมเลยค่ะ เครดิตดียื่นกู้ได้นะคะสำหรับแปลงนี้เนื้อที่ 2 ไร่ 2 งาน 84 ตารางวา ขายยกแปลงเหมาเหมา 3,850,000 บาทนะคะ อยู่ที่บ้านจำรุง อำเภอแกลง จังหวัดระยองค่ะ บนพื้นที่นะคะมีต้นไม้หลากหลายชนิดเลยนะคะ มีทั้งต้นทุเรียน ต้นเงาะ ลองกอง และมังคุดด้วยนะคะ ซึ่งสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตกันได้แล้วนะคะ ต้นสวยไม่โทรมค่ะ มีทุเรียนที่อายุ 20 ปีด้วยนะคะ ล้อมรั้วเป็นส่วนตัวเลยค่ะ แนวเขตชัดเจนนะคะ แปลงนี้ติดทางสาธารณประโยชน์ค่ะ อยู่ในเขตของชุมชน ด้านหน้าห่างลาดยางเพียง 200 เมตรนะคะ หน้ากว้าง 40 เมตรค่ะ เข้าออกได้ 2 ช่องทาง สะดวกมากๆเลยนะคะ นี่ภายในสวนนะคะ ต้นทุเรียนสมบูรณ์ดีค่ะ เจ้าของดูแลไว้อย่างดีนะคะ สาธารณูปโภคครบครันค่ะ อยู่ใกล้ทะเลแหลมแม่พิมพ์ด้วยนะคะ อยู่ห่างแค่ 8 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจจับจองเป็นเจ้าของสวนทุเรียนแปลงนี้นะคะ สามารถติดต่อเจรจาคุยราคา และนัดชมสถานที่จริงกับผู้ขายได้โดยตรงเลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ JK โนได้ใส่รายละเอียดต่างๆไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ สนใจดูกันก่อนนะคะทุกท่าน สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ